เอาละทีนี้มาดูต่อ ปรากฏว่าไง ให้เขายืนนะครับ ยืนแบบนี้ ยืนแคบเลย พอยืนแคบเสร็จปุ๊บให้ backswing นะครับ ลูกอยู่ตรงกลาง backswing ขึ้นไปให้ด้ามแทงพื้น downswing ลงมาให้ด้ามแทงพื้นอยู่อย่างนี้นะครับ เอาละดูกัน ยืนเสร็จปุ๊บนะครับ แล้ว backswing ขึ้นไป ด้ามแทงพื้น downswing ด้ามแทงพื้น แล้วแม่งจะตกใจเลยว่าโอ้โหทำไมกูตีแล้วแม่งตรงแล้วลูกลอยทันทีวะ ไม่ลอยได้ยังไงอะจากปกติที่มึงลากมายกไม้ขึ้นไปมึงไม่ลากแล้วเอ้ยมึงไม่ยกแล้ว กลายเป็นลากแล้ว แล้วจากที่มึงตีเสร็จปุ๊บแล้วมึงตีแล้ว มึงชะโงกหัวไปแบบนี้ มันก็ชะโงกไม่ได้แล้ว เห็นป่ะ นึกทรงออกป่ะ ทรงมือใหม่จะเป็นแบบนี้เลยนะครับหนึ่งยกไม้ขึ้นไปสอง downswing ลงมา จะเป็นแบบนี้ครับ เห็นไหมแล้วมันจะตีไม่ได้ เพียงแต่ว่าแค่เชื่อฟังเท่านั้นแหละว่า อย่าต้องการความไกลในตอนนี้ สิ่งที่ตีอยู่เนี่ย ถ้ามันโดนฟุกๆแม่งก็จะโดนแล้วแม่งก็จะไปได้ระยะ แต่เปล่าได้แป๊บเดียว แล้วก็ลงนรกต่อ คือเบื่อรำคาญแล้วก็ไม่อยากเล่นละนะครับพอเรายืนเสร็จปุ๊บ ยืนเสร็จปุ๊บโอเค ขึ้นปุ๊บด้ามแทงพื้นขึ้นด้ามแทงพื้น มันต้องลากขึ้นไปโดยอัตโนมัติเพราะขามันแคบแล้วนะครับพอขามันแคบแล้วเสร็จปุ๊บ backswing ปุ๊บแบบปุ๊บเห็นไหมขึ้นและลงอย่างเงี้ย แม่งก็ร้อยหลาร้อยกว่าหลาแล้ว เห็นไหม